โอ้โห ต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับ โอ้โห
โอ้โฮ
น่าจะเกินสิบ
ใครอยากดู
ยี่สิบสามสิบ
อยากดูแล้วก็นี่เห็นไหมขยับมาขยับมา
คันได้นะ อู้นู่นนี่ฮะ
แต่ออฟโรดทำไม โอ้โหไม่
ไม่ถึง ห้าพัน
ไม่ถึงห้าพันต่อเดือนนะ
ตอนนี้ครับเราสองคนนะครับอยู่ภายในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ เราอยู่กันในบูธของ Toyota เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่ายังยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมนะฮะว่าบูธ Toyota เนี่ยยังมีรถเยอะแยะมากมาย
อืม เรียกได้ว่า โอ้โห มองไปเนี่ย แน่น ๆ
ใช่
เต็ม ๆ แล้วปีนี้ต้องบอกว่าเขาเน้นแบบโอ้โหรถที่ตกแต่งหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์มาก
อ่าใช่ เท่านั้นยังไม่พอครับ
อ่า
ยังมีเรื่องบริการหลังการขายนะครับ Toyota Trusted Services
อืมครับพี่เอิร์ธ อ่า
นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกไฮไลท์นะ
เรียกได้ว่ามอบความมั่นใจอุ่นใจให้กับลูกค้า
เออ
Toyota เนี่ยตลอดการใช้งานเลย
แน่นอนครับ เพราะถ้าซื้อแบรนด์
อ่า
Toyota ไปต้องใช้งานได้แบบยาวๆอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องครับผม
อ่าไปดูกันครับว่ารายละเอียดในบูธนี้รอบนี้มีอะไรบ้างตามไปดูกันนะฮะ อ่าเรามาไล่ตั้งแต่คันแรกเลยนะ หน้าบูธเลยนะ
เรียกว่า เด่น ๆ เลย
ใช่ครับ นี่คือ Toyota Hilux Revo นะครับ เป็น จี อาร์ Sport นะตัว
ครับพี่เอิร์ธตัวลุยสายออฟโรด
อ่าตัวนี้ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็ตัวออสเตรเลียนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์ที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่านะ
อ่า ครับพี่เอิร์ธ อืม
ก็คือตัวนี้ก็เป็นเครื่อง สองจุดแปด ลิตรแหละ แต่ว่ามันจะขยายแรงม้าครับไปที่
ครับพี่เอิร์ธ
สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ
อ่าแล้วก็
ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
จะเห็นได้ว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยก็คือจะมีความแบบโดดเด่นแล้วก็แตกต่างกว่าตัวอื่นๆในตระกูลซีรีส์ของ
อ่า
Revo ของเขานะครับเนี่ยเห็นไหม
อ่า นะก็ อ่า
ธีมสีดำตัดแดงนะเป็นสีไฮไลท์ของเขานะคันนี้เลยก็จะเห็นได้ว่ามีการโชว์จะเห็นว่าไหมจอดไม่ได้แบบธรรมดานะมีความแบบ
อืมอืมอืม ต้องเอียงเอียงหน่อยนะอ่า
ลุยๆนะครับ แล้วก็แอบมองเห็นด้านท้ายเขาเรียกว่ามีการใส่อ c เซสซอรี่แบบเหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ของเขานะ
ใช่ใช่
เพิ่มเติมเข้ามา
ก็จริงๆเขาทำให้ดูครับ มันขึ้นจักรยานจริงๆ ผมว่าถ้าเรียงดีๆนะ
ครับพี่เอิร์ธ
สี่คันได้นะ
อืมถูกต้อง
ถ้าเรียงดีๆนะ แต่ตอนนี้เขาให้ดูแบบง่ายๆเลยสองคัน
อ่าใช่
นะ ได้อยู่ว่าถอดล้อเก็บไว้เป็นรถ service ได้
แบบ
ครับพี่
สบายๆ
อ่า
นะครับ
คันนี้ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยบาทนะ
อ่ะมีสี่ร้อย
นะ
มาด้วยนิดนึง
มีสี่ร้อยมาด้วยนะครับ นี่ตาม Eco Sticker เลยนะที่แปะเอาไว้นะครับ
ใช่ใช่
ดูกันหลายรอบแล้วนะฮะ ก็
อืม
ถือว่าเป็นอีกตัวนึงครับที่จริงๆน่าสนใจนะครับ ถ้าแบบ
ใช่
ต้องการเอาแบบเอาไปลุยๆนะ
มันเหมือนแบบเป็นอะไรนะสายสุด
ใช่ เอาไปให้สุดนะ
อ่าไปให้สุดก็ต้องรุ่นนี้แหละเห็นไหมมีโป่งล้อ
นี่ อ่า มีโป่งมาให้เรียบร้อยนะโดน
ทั้งสี่ด้าน
ไม่โดนขนส่งปรับนะ
ใช่
รถล้อไม่ล้นอยู่แล้วนะฮะ เพราะโป่งออกมาขนาดนี้
แล้วเห็นล้อไหมพี่เอิร์ธล้อ
เออเนี่ย
ล้อเขาก็จะแบบดุดุเข้มๆหน่อยนะ เป็นดำเงาแล้วก็รัดด้วยยางแบบว่ายาง เอ ที
อ่า เป็นยาง เอ ทีนะ
ทางเรียบก็ได้
แต่ดู เอทีเขานะมาดูยาง
ทางลุยก็ได้
เอ ทีเขานะครับ
อืม ดอกดูดอก
ดูดอกยางเอ ที นะฮะนี่คือดอกแบบใกล้กับเป็น
อ่า
mud terrain เต็มทีแล้วนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับ
ใช่
ตัวคาลิเปอร์เบรกอะไรเขาก็
อืม
ใส่เป็นสีแดงสวยงามนะครับ
ถูกต้องใช่
ตามสีสีตัวรถเลยนะอ่ะอันนี้ก็รุ่นแรกโอ้โหต้องบอกว่ามีเยอะมากนะ มาดู
เป็น สิบสิบคัน
โอ้โห น่าจะเกินสิบยี่สิบสามสิบคันได้
ใครอยากดู อยากดู รุ่นไหนตกแต่งสไตล์ไหนเรียกว่ามีให้เลือกแบบโอ้โหเยอะมากๆเนี่ย
อ่า ใช่ อ่ะอย่างตัวนี้นะ
ข้างๆกันเลย
Revo D Pre-Runner นะครับตัวนี้แต่งแต่งที่ใส่เป็นหลังคาเนี่ยเป็นตัว
ครับพี่เอิร์ธ
จี อาร์
อ่า
นะครับ เป็นชุดแต่งตกแต่งพิเศษนะ คือราคาตัวรถเนี่ยมันหนึ่งล้านกับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท
ครับพี่เอิร์ธ
แต่ว่า accessory ข้างบนนี้ไม่เกี่ยวนะ
อ่าถูกต้อง
แต่ว่าเขาแต่งให้ดูว่า
ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ลูกค้าสามารถที่จะเลือกนะตกแต่งเรียกว่าออกจากโชว์รูมได้เลย
ใช่ อ่า เนี่ยอย่างเงี้ย
นะครับ
ตัวเนี้ยเป็น เป็นเขาเรียกอะไร เหล็กแหลกหลังคา
rack
เป็นเหล็ก
อ่า rack หลังคาใช่
นะตัวนี้เป็นเหล็กนะ
แข็งมากๆพี่เอิร์ธ
แล้วก็ นี่เป็น โอ้โห นี่ ตบดู
โอ้โหเจ็บมือนะเจ็บมือนะ
เออ นี่เหล็กล้วนๆนะครับ
อ่า
แข็งแรงแน่นอน
เรียกว่าเป็นเหมือนตัวบาร์บาร์กระบะท้ายครับเพื่อนๆคือมันสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆ
อ่า ใช่
เพิ่มเติมเข้าไปในตัวบาร์ได้
ติดไฟ ติดอ่า
อ่า
ติดหลังคาเพิ่มอีกอันนึง
ติด เต็นท์
ติดเต็นท์ติดเต็นท์นี่ขึ้น
ก็ได้
โอ้โห น่าจะมีสามร้อยโลยังนั่งได้เลย
ใช่ใช่คือมันแข็งแรงมาก
ใช่ มันแข็งแรงมากนะครับ
แล้วก็จะเห็นได้ว่าเขาเน้นใช้เป็นสีดำออกด้านๆเนาะพี่เอิร์ธใช่ไหมแล้วก็นี่มันมันเท่เลยอ่ะ
อ่า ตา จี อาร์
อ่าใช่
ไง แล้วก็รอบนี้ครับทาง เอ่อ Toyota เขา
ครับพี่เอิร์ธ
มีการร่วมมือนะกับทาง Lenso นะครับจะสังเกตดูในบูธเนี่ยบูล้อแม็กจะเป็นของ
อืม
Lenso เกือบทั้งนั้นเลยครับ
เลนโซ่อ่าครับผม
นี่มีตาจี อาร์
ตรงกลางนะอืม
เห็นไหมอยากดึงจังเลยแต่ไม่กล้าดึงเขา <laughs> ของใหม่สุดนะฮะ
ใหม่ของใหม่ของใหม่เอี่ยม
แล้วก็
นี่
นี่มีบันไดข้าง
บันไดข้าง จีอาร์
ตาจี อาร์ นะครับนั่นมีอยากให้ดึงอีกแล้วนะ
มันเป็นแบบดำแดง
เอ
อ่าเป็นโลแล้วก็นี่เห็นไหมขยับมาขยับมา
อนะ อู้นู่นนี่ฮะ
บังโคลน
บางโคนนี่
จีอาร์
มีอันนี้เป็นสแตนเลสนะ
ใช่
นี่เฮ้ยเท่ว่ะ
มันจะเป็นแบบมีความเป็นสไตล์แบบรถอะไรนะ cross country นะพี่เอิร์ธอ่าคันนี้นะ
อ่าใช่ครับ เท่านั้นมันตัวนี้ไม่ธรรมดามีโปรด้วย โปรนะนี่อันนี้บอกอะไรดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์
จุดสี่
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ผ่อนเริ่มต้น แปดพันแปดร้อยบาทเอง
แปดพัน ไม่ถึงหมื่น
เออ
ต่อเดือน
ใช่
ได้รถแบบโอ้โหอเนกประสงค์คันใหญ่เครื่องแรง
ใช่ อ่าโอ้ไม่พอ
อ่า
เวลามีน้อย มีเวลามีน้อย
อ่าต่อต่อต่อ
ขยับมาอีกนะ
คัน
นี่
คันนี้ต้องบอกว่าคือคือแปลกตามากๆเหมือนเหมือนมาในธีมสีแบบเหมือนแพนด้านะขาวดำ
โอ้โห อ่า อ่าขาวดำใช่
และเขาเขียนว่าอะไร off white off road
Off-White เอ้ย
แต่ off road ทำไม
เออว่ะ
ออฟเป็นออฟโรดสไตล์แบบ
แบบสไตล์แบบเตี้ยๆหน่อยนะ
ไม่ไม่ได้ยกสูงนะ
เออ
แต่ว่าใช้เขาเรียกอะไรนะ ใช้ล้อ ใช้ยางที่เหมือนเป็นแบบสไตล์แบบ cross country วิ่งลุยทางฝุ่น
อ่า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 
แล้วพี่เอิร์ธดูกันชนหน้าเขา
โอ้โห แล้วมีหูล่งหูลากนะ
เออไฟสปอตไลท์โหมาแบบว่าเต็มเต็ม
โอ้ ขาด winch อย่างเดียวอ่ะ
ถูกต้อง
อ่าพูดตรงถ้าฟรี winch เนี่ยเป็นเป็นออฟโรดเลยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มีคำว่า
ใช่ครับ
Z Edition ตรงนี้ ตรงนี้เราเป็นพื้นฐานนะครับ เป็น Hilux Revo Z Edition สองจุดสี่
ครับพี่เอิร์ธ Z Edition
Mid เอ ที นะครับ ก็คือ
ก็คือเป็นตัวเตี้ย
ใช่ครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับ
สี่ประตูนะครับ
ก็ Z Edition อ่ะ ก็แต่งแบบ
ใช่
หล่อๆนะครับ แต่ว่ารอบนี้มัน
ก็
โอ้โห มันเกินความว่าหล่อไปแล้วนะ
มันเป็นเหมือนแบบสไตล์ออฟโรดที่ถูกกดให้เตี้ยลง
อ่า
อ่า เห็นไหมมีด้านบน
ใช่
มี rack หลังคา
อ่ามีเต็นท์
แล้วก็มีตัวอะไรนะ clip on อ่า awning ด้านข้าง
อ่า โอเค
เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรสายสาย camping
เปิดมันเป็นหลังคาที่เป็น่
ใช
เต็นท์อะไรประมาณนี้นะ อ่าโอเคเราดูนี่เห็นไหมนี่อันนี้เหล็กนะ
ใช่ใช่
ชุดนี้เหล็กนะเห็นไหมแม็กเซเลนโซ
เป็นเหล็กสีดำทั้งหมด นี่เขาคือถ้าเพื่อนๆมาที่บูธนะครับในงานน่ะเขาจะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดเลยว่าแต่งอะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะคันนี้
อ่า อ่า The Garage
นี่ ถูกต้อง
อ่า เนี่ย Master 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 ใช่ไหมเฉพาะชุดแต่งนะฮะสามแสนสามพันเก้าร้อยบาท
ก็เป็นคน ตกแต่ง ถูกต้อง ใช่
นะนี่ตัวรถเฉพาะตัวเปล่านะครับ
แปดแสนหก
แปดแสนหกนะแปดแสนหกหมื่นสองพันบาทนะ
ถูกต้อง ด้านท้ายตัวบาร์เห็นไหมเหล็กนะครับ
ดูท้ายนี่ เหล็กไม่เท่าไหร่นะนี่ อยากให้ดูอันนี้
มีกล่อง
นี่ เฮ้ย เป็นโช้คว่ะ
อ๋อใช่ใช่ถูกถูกถูก
ไอ้ยา เป็นโช้คว่ะเป็นโช้คว่ะ
สองฝั่งนะเพื่อนๆ เปิดปิดได้
เออ นี่เห็นไหมนี่แข็งแรง นี่ยกได้ป่ะ ยกได้ไหมอันนี้ของ
ยกได้ยกได้
วีอาร์ เค นะ
ได้เหมือนกัน
เอาแน่เป็นโช้คทั้งสองฝั่งนะ
คือเหมือนพยายามจะแบ่งตัวพื้นกระบะให้ดูมีสัดส่วน แล้วก็เก็บของได้แบบมิดชิดขึ้นนะครับ
อ่ามีสอง layer อะไรเงี้ยนะ เออ
ก็เป็นของแต่งนะ วางเหมือนเข้าไปพอดีเลยนะ
เออ
แล้วมีจุดยึดอะไรต่างๆ เรียกได้ว่า
มีไฟ แอล อี ดีให้นะ
ครบเลยนะครับผม
อ่าอันนี้
โอเคก็
อันนี้เป็นตัวแต่งนะ ตัวแต่งนะ
ใช่แล้วพี่เอิร์ธ
แต่ว่าตัวอื่นๆนี่ก็กระเถิบไปก็แต่งเล็กน้อยดีกว่า
อันนี้เป็นเป็นรถเก๋งแล้ว
อ่า
อ่า
ไอตัวนี้ Toyota Yaris Ativ นะฮะเป็น Eco Car แบบสไตล์ซีดานนะครับ
ครับพี่เอิร์ธ อืม
ตัวรุ่นนี้ที่แต่งเป็นรุ่นอะไรอ่ะ Premium Luxury ตัวท็อปเลยครับ
อ่า
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมแม็ก เหมือนเดิมครับ
ก็จะเห็นได้ว่ามีสเกิร์ตรอบคันนะ
ไม่รวมแม็กนะ อ่านี่มีชุดแต่ง
แล้วก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่ามีการร่วมกับทางเลนโซ่ครับคันนี้ก็จะใส่ล้อเลนโซ่
Lenso อ่า
ตกแต่งมาเพิ่มเติมด้วยนะ
อ่า
ธีมสีก็เป็นแบบรถสีขาวตัดด้วยสีดำรอบคันเน้นความสปอร์ตนะครับผม
ใช่ เฮ้ยทำไมมันใส่ล้อปั๊บมันดูซิ่งขึ้นมาเลยเนาะ
ถูกต้องพี่เอิร์ธ
โอ้โห
ล้อก็แบบลายยอดนิยมเหมือนกันนะตัว Y ตัว
ใช่
วาย นะลักษณะดูเท่ทีเดียว
โอ้ดูดีมาก ดูดีมาก
โปรโปรดีกว่าพี่เอิร์ธ
โปรเลย โปรนี่เลย นี่ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาท
โอ้โหไม่
ไม่ถึง ห้าพัน
ไม่ถึง ห้าพัน ต่อเดือนนะ
ดอกเบี้ย หรือว่าจะเอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้เลือกเอานะครับ
โอ้โห ฟรีอีก
ชุดแต่ง Lusso
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห นี่คือชุดชุดแต่ง Lusso แล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งจัดไปเลย
ฟรี อ่า
ฟรี
อันนี้คือต่อสองนะครับ
อ่า
ต่อแรกแล้วก็ได้ต่อสองอีก
อ่าเลือกเอาเลือกเอา อันนี้ข้างบนข้างล่างนี่เลือกเอา
ต่อ
แต่ว่าอันนี้ได้สองต่อ
อ่ะถูกต้องก็มาดูมาดูคันจริงได้ทั้งภายนอกภายในเนี่ยจะเปิดจะดูตรงไหนเนี่ยได้ทั้งหมดเลย
อ่าเลือกเอา
หรืออยากจะสอบถามเรื่องโปรโมชั่นที่นี่เขาก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่นะครับ
ใช่ ใช่ อ่ะกระเถิบมา นี่โตโยต้ายาริสนะ
เป็นสไตล์แบบ แฮชแบ็กห้าประตูกันบ้าง
เน้นที่แม็กซ์นี่เน้นที่แม็กซ์นะ
อ่า แม็กดูแม็กอีกแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่เหมือนกันนะครับ
ออกแล้วแม็กซ์สุพรรณเหมือนกันคันนี้ ยาริสตัวไหน
พรีเมียม
พรีเมียมนะครับหกแสนเก้าหมื่นสี่พันบาท
S สี่พันบาทนะครับ คันนี้ก็เรียกได้ว่ามีโปรผ่อนอ่ะ
นะ
ห้าพัน นิดๆหรือ
อ่าดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ชุดแต่งลุโซ่ก็คืออันนี้แหละ
ฟรีชุดแต่งอีกแล้วอ่า ใช่
นะ
ก็เป็นสเกิร์ตรอบคันติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ
อ่า
ผมก็เรียกได้ว่ามั่นใจได้แน่นอนในเรื่องของมาตรฐาน แล้วก็การรับประกันต่างๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับอ่ะขยับขยับไปอีกเอ้าเวลาน้อยรถมันเยอะมากนะ
Corolla Altis จี อาร์ Sport
อ่าตัวนี้
มีคำว่าจี อาร์ Sport ก็เรียกได้ว่าดูซิ่งขึ้นมาทันทีเลย
เป็นไฮบริดด้วยนะคันนี้นะครับคันนี้ราคา
ใช่ครับพี่เอิร์ธ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
เก้าพันบาท
บาทนะครับโปโป
โอ้ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ยังมีฟรีเพิ่มนะในส่วนของแพ็กเกจเช็คระยะ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโลเมตรอีกด้วย
อ่า
แล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งมาให้ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าพร้อมออกรถใช้งานได้แบบครบครันสบายใจเลยนะครับ
อ่า ใช่ อ่าครับ ต่อโอ้โหบอกแล้วว่ารถเยอะ
อ่าต่อต่อคือรถเยอะจริงๆอ่า
นะฮะ โตโยต้ายาริสครอสนะครับตัวนี้ตัวพรีเมียม luxury ตัวท็อปเลยนะครับ
ครับพี่เอิร์ธ
รถอ่าเรียกว่า Compact เอส ยู วี ไหมเออก็คือเป็นไซส์
อืม
B แหละนะฮะ
ใช่ก็เรียกว่าเป็นอีกรูปทรงของรถที่กำลังนิยมเหมือนกัน
อืม ใช่
มีความอเนกประสงค์สามารถใช้งานได้หลากหลายนะแล้วก็ราคาค่าตัวของเขานะครับ
อ่า
คันนี้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับโปรตอนนี้ครับของ Yaris Cross นะครับดอกเบี้ย
ครับพี่เอิร์ธ
หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อ่า
หรือผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ
ก็ไม่ถึงหมื่นนะ ไม่ถึงหมื่น
ใช่รับเพิ่มครับอันนี้เพิ่มแถมฟรีเลยก็คือตัวแพ็กเกจเช็คระยะนะครับ Toyota Smart Plan นะครับ
Smart Plan ใช่แล้ว
แพ็กเกจเช็คระยะ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโลเมตรฟรี
คือต้องบอกว่าทาง
นะครับ
Toyota ครับเขาค่อนข้างที่จะเน้นนะลูกค้าที่ก่อนจะมาเป็นลูกค้า
อืม
Toyota
ใช่
ระหว่างใช้รถแล้วก็รวมไปถึงบริการหลังการขายเนี่ยที่จะมอบความมั่นใจให้กับลูกค้าเนี่ยตลอดการใช้งานเลย
ใช่
แล้วก็ยังมีในส่วนของแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเดี๋ยวเราพาไปดู
อืม เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับอ่ะมาดูรถกันแค่รถก็ยาวแล้ว
ใช่ใช่ เยอะมาก
นะครับอ่ะ
อ่าขยับมาคันนี้ก็เรียกว่าไซส์เขาก็จะขยับขึ้นมาใหญ่กว่าตัว Yaris Cross นะครับก็คือ
จากยา ริสอีกนิดนึง
Corolla Cross นั่นเองก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมมากทีเดียวนะอ่า
อ่า ใช่ครับคันนี้หนึ่งล้านสองแสนสี่พันบาท
พันบาทนะครับ
โปรนะฮะ
โอ้โหคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ยังรับเพิ่มนะในส่วนของตัวแพ็กเกจเช็คระยะ
อ่า ฟรี โอ้โห นี่คันนี้ฮะ
ข เขยิบมาคันนี้ โอ้โฮ
ต้องบอกว่าท่ามกลางสมรภูมิรถ เอ็ม พี วีสไตล์นี้ฮะที่กำลังดุเดือด
ครับ พี่เอิร์ธ
แต่สุดท้ายแล้วคนก็ยังมาเลือกใช้คันนี้อยู่เหมือนเดิม
ใช่เรียกได้ว่าเป็นแบบของต้องมี
เป็น iconic ของรถรุ่นนี้ไปแล้วอ่ะ
<chuckles>
รถแบบสไตล์นี้ไปแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ ๆถูกต้อง
คือถ้าพูดถึงรถสไตล์นี้มันต้อง Alphard เท่านั้น
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ ก็โหหรูหราตามสไตล์เขาเลย ตัวนี้เป็นรุ่น สองจุดห้า เอช อี วี ก็คือเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ
Luxury ใช่ครับผม
Luxury นะครับ ราคานี่เลย สี่ล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
เก้าพันบาท
นี่คือราคาที่ขายโดย Toyota ดูแลโดย
อืมถูกต้อง
Toyota
ถูกต้อง
ตลอดเรียกว่ายาวๆเลยนะครับ
ใช่ ก็คือเข้าศูนย์ใช้บริการได้แบบมั่นใจนะครับผม
ใช่มั่นใจเปิดประตูดูไหม ลองดูหน่อยไหม
ต้องเปิด ต้องเปิด
ต้องเปิด ไม่เปิดไม่ได้นะ
รุ่นนี้ต้องเปิด ก็แน่นอนด้วยความเป็น Alphard นะครับ ก็ประตูสไลด์ไฟฟ้า การขึ้นลง การนั่งโดยสารนี่ พี่เอิร์ธลองนั่งให้ดู
โอ้โห
แบบ สะดวกสบายสุด
ในประเทศไทยมันจะมีรถสักกี่คันที่มันมีเบาะสบายได้ขนาดนี้
ๆใช่เห็นไหมมีชุดหน้าจอควบคุม
นะฮะมีหน้าจงหน้าจอควบคุมได้ วี ที วี นะ จริงๆมีหน้าจอมอนิเตอร์ที่มันพับลงมาได้ด้วยนะ
ถูกต้องใช่ครับพี่เอิร์ธ
อันนี้มีตัวที่เป็นซันรูฟ ไม่ใช่ซันรูฟสิต้องเรียกว่าเป็นมูนรูฟ มันหลังคากระจกดีกว่า
อาใช่
เปิดมานะครับ ให้รับแสงจากข้างนอกได้แล้วก็มีระบบระบบนู่นนี่นั่นอะไรมากมาย
ถูกต้อง
มีแอร์อยู่ตรงนี้ ไม่ทำต่อเลย <laughs> อยู่ตรงนี้เลยได้ปะ
ก็คือแบบ วี ไอ พี เลยสบาย
โอ้โห อยู่ตรงนี้นะฮะ
ๆ
ข้างหลังบอกก็นั่งได้นะจริงๆแล้ว
แล้วก็
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะพับกัน
ใช่
นะครับ
คือมันเป็นรถที่นั่งก็ได้
ใช่
ขับ ขับก็ไม่เขินนะ
ไม่เขิน
อาคือคือหรูหราเรียกได้ว่าในทุกตำแหน่งที่นั่งเลย
ไม่เขินไม่เขิน ใช
นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ได้รับความสนใจแล้วก็ความนิยมอย่างมากนะครับผม
่ อ่า แต่ถ้าคุณบอกว่าคันนี้แพงไปหน่อย
ครับพี่เอิร์ธ
อ่าราคาสูงไปหน่อย จริงๆเขามี Vellfire ให้เลือกใช้นะ อีกรุ่นหนึ่งนั้นนะอาจจะไม่
อา อืม
วี ไอ พี เท่านี้ แต่มั่นใจได้ว่า โอ้โห มันคือความอลังการสไตล์นี้อยู่แล้วดูดิ
ใช่ๆถูกต้อง
คือแบบ อื้อหือ
ๆโต๊ะพับนะ
เนี่ย ดูสิ
มีโต๊ะพับ อา
ดู คือมัน โอ้โห คุณทำอะไรก็ได้ในเนี้ย สุด สุดแล้วนะครับนี่คือตัวของ
ใช่
Alphard นะ แต่ว่าในบูธ
ใช่
Toyota ไม่ได้มีแค่นี้ มีอีกไปดูไปตามไป
ไปต่อ ไปต่อ
ตามไป นี่เห็นไหม
Vellfire
Vellfire
อา
นะครับ Vellfire นี่
คันนี้มันก็จะดูแบบ เขาเรียกดู ดู มันจะดูสปอร์ตขึ้นนะ
อ่า
อาดีไซน์อะไรต่าง ๆ เขาก็จะมีปรับ
อ่า
แตกต่างจาก Alphard หน่อยนะครับผม
ใช่
เห็นไหมด้านหน้าของเขาเพื่อน ๆ จะเห็น โอ้โฮ กระจังหน้านี่คือใหญ่โต
มันดูสปอร์ตกว่า
ใช่โครเมียมแบบออกรมดำหน่อยนะอ่าฟังก์ชันฟีเจอร์กล้องรอบคันระบบตัวช่วยก็คือมาแบบจัดเต็มนะครับคันนี้
นะมันดูเนี่ยมัน อ่าใช่ แต่จริงไซส์ก็เท่ากันนะแต่ว่าแต่งไม่เหมือนกันนะ
ใช่ไซซ์เท่ากัน
ดูข้างใน ดูข้างใน ไม่เหมือนไง
ก็เป็นระบบไฮบริดของทาง Toyota แล้วนี่คันนี้เพื่อนเห็นไหม
อ่า
ภายในเขาจะเน้นแบบดำดุดำเข้มอ่า
นี่ โอ้สบายไม่แพ้กันแหละ เอาจริงอ่ะ
มันก็จะให้ความรู้สึกที่แบบ
สบายไม่แพ้กัน
เท่ๆหน่อยนะครับคันนี้
นี่ นี่ นี่
มีปรับเบาะที่นั่งหุ้มหนังนะครับเพื่อนๆขนาดใหญ่นะ
ปรับเบาะนี้เออ โอ้ นอนได้เต็มที่นะครับนี่
อ่าพี่เอิร์ธกำลังสบายแล้วตอนนี้
อ่า นี่ไง มันอาจจะหรูหราไม่เท่าตัวที่เป็นอัลฟาด
อ่า ครับพี่เอิร์ธ
แต่มันก็มีแบบนี้เหมือนกัน
โอ้มี อย่างกับโทรศัพท์
นี่ นี่ ดูดิ เห็นป่ะ มันก็ควบคุมได้เหมือนกันนะครับ
อ่า
ก็คือจริงๆมันยังไม่ได้ ยังไม่ได้ connect นะครับแต่ว่ามันใช้งานได้นะ
อ่าครับผม
นี่เห็นไหม
ก็ควบคุมในเรื่องของระบบมัลติมีเดียอ่าการตั้งค่าของตัวรถต่างๆเนี่ยก็คือตรงนี้ได้เลยไม่ได้แบบว่าต้องยึดอยู่กับตัวเก้าอี้นะสามารถหยิบขึ้นมาใช้งานได้เหมือนตัวสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ ไม่จำเป็นเอาออกมาหยิบได้เลยนะครับ โอ้แค่นี้ก็พอแล้วนะ อยากได้อะ
เรียกได้ว่า <laughs> คือมันเหมาะกับการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบครอบครัวเนาะพี่เอิร์ธหรือว่าอาจเป็นผู้บริหารนั่งสบายๆมีคนขับรถก็ก็ได้ทั้งหมดรับส่งลูกได้ไหม
<laughs> อ่า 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 โอ้สบาย
เหลือๆเนาะเหลือๆเหลือๆ
สบายครับ ก็เอา เราดูระดับหรูมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิถีทำกินดีกว่า มาดูรถแบบเอาไว้ทำกินทุกๆวันเนี่ย
อ่า
จะเป็นแบบไหนไปดูนะฮะ อ่า มาชีวิตทำกินกันบ้างครับนี่เลยนะครับ
โอ้โห กลิ่นหอมมากๆครับพี่เอิร์ธ
นี่โอ้โห เห็นไหมไส้กรอก
โอ้โห
นี่
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก
ทำกินได้เลยแล้วก็บีบซอสจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะขออนุญาต
อ่า
น่าเกลียดไหม
กดกันแบบสดๆ
ทำไงนี่กดงี้เลย กด กดยังไง กดงี้ อ่า นี่ เห็นไหม
ตอนนี้เรายังอยู่ที่บูธ
โตโยต้าฮะภายในงาน Motor Show นะ
Toyota นะครับเพื่อนๆอ่า คันนี้ก็ต้องต้องบอกว่าอะไรเป็นเป็น food truck นะที่อยู่บนพื้นฐานของตัว
อืม
Toyota Hilux Champ นะที่เป็นรถรถกระบะที่สามารถเรียกได้ว่ามีไอเดียที่หลากหลายเนาะสามารถต่อเติมหรือว่าดัดแปลงเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะไม่ไม่มีจำกัดเลยในเรื่องของไอเดียนะครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ตัวของ Hilux Champ ครับเขามีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์แบบเบนซิน
ครับพี่เอิร์ธ
แล้วก็ดีเซล
ถูกต้อง
หรือว่าจะเลือกเป็น short wheelbase หรือว่า long wheelbase ก็มีให้เลือกนะครับ
ถูกต้อง
ก็โอ้โหเลือกหลากหลายอ่ะ
ก็ หลากหลาย
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เขาทำมานี่ของ เอ เอส เอ็ม นะครับไส้กรอกอร่อยมาก
ใช่ แบบอันนี้เรียวๆจริงๆเลยร้านจริงๆเลยนะครับผม
เออไส้กรอกอร่อยมากไส้กรอกอร่อยมาก
ซึ่งเขาก็เอามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันเลยภายในงานนี้นะครับว่า
อืม
เนี่ยเวลาที่เราจะทำเป็นรถฟู้ดทรัคเนี่ยตกแต่งแบบไหนทำอะไรได้บ้างพื้นที่ภายในในการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผม
อ่า อ่า เอามาดูเนี่ยมาดูรายละเอียด
เนี่ย
นะครับ คือรุ่นพื้นฐานนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นตัวไหนอ่ะ
ครับพี่เอิร์ธ
ใช้เป็นตัวดีเซลออโต้ long wheelbase นะครับ ก็คือฝาล้อยาวนะครับ
อ่า
ราคาเขาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นเอง
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทใช่แล้ว
อันนี้ยังไม่รวมชุดแต่งที่เป็นตู้ตรงนี้นะครับก็
ถูกต้อง
เนี่ยของ เอ เอส เอ็ม Food Truck นะครับ นี่ทางแต่งมาเนี่ยเขามีรายละเอียดตรงนี้ให้หมด
ถูกต้อง
ใครที่แวะมาที่บูธเนี่ย ก็มาดูได้เป็นตัวอย่าง
คือมามาปรึกษามาดูของจริงหรือว่าจริงๆอะครับพอเวลามาคุยอะตัวตู้ตัวการออกแบบตกแต่งเพิ่มเติมพวกนี้มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตาม
อืม ใช่
ความต้องการของเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ่าก็มาดูคันจริงมาดูอะไรได้
มีคัน มีคันตามมา ตามมา
ไม่ได้มีคันเดียวให้ดูนะ
ไม่ได้ต้องขายเป็น food truck อย่างเดียว
ถูกต้อง
เป็น service ก็ได้นะ นี่เห็นไหม
อันนี้ก็เป็นเพชรสปา
เป็นเป็น pet spa นะฮะ
อ่า
น้องหมาน้องแมวมานี่ลุยได้เลยมาดูข้างในดีกว่า ว่าเขาแต่งแบบไหนนี่ นี่เขาต่อส่วนเสริมออกมาได้เห็นไหม
ขยาย
นี่เหมือนเปลือนกับเพิ่มพื้นที่นะครับ
พื้นที่ด้านข้าง
นี่แล้วเขาไปดูขายของได้ด้วย นี่ข้างในก็มีจริงๆเนี่ยเขามีบันไดนะ บันไดตัวนี้สามารถเอามาวางแล้วให้ลูกคงลูกค้าเขาเดินขึ้นไปได้ มันจะพอดีฮะ
อ๋อเขา เขาจะทำเป็นเหมือนอีก step หนึ่ง
ถูกก็ขึ้นไปอย่างงี้นี่เห็นไหม
นี่พี่เอิร์ธลองขึ้นไปแล้ว เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าพี่เอิร์ธสามารถจะยืนได้แบบไม่ต้องก้มเลยนะ
เนี่ยผมสูงร้อยเจ็ดสิบสองนะ
เห็นไหม พื้นที่เขาค่อนข้างจะสูงเลย
นี่แบบ
อ่า
สองเมตรอ่ะ น่าจะมีสองเมตรอ่ะ สบายนี่โหมีซิงค์น้ำ
คือคือต้องบอกว่าไอเดียเรื่องตัวรถลักษณะเนี้ยครับ มันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องขายอาหารเท่านั้นนะ มันสามารถที่จะเป็นอะไรได้ที่หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ตามแต่ไอเดียของลูกค้าตามแต่ไอเดียของร้านค้านั้นๆนะครับ เนี่ยด้านหน้าเพื่อนก็จะเห็น มันก็คือตัวหัวตัว Hilux Champ แหละ แล้วก็มีการต่อตู้ด้านหลังต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวสีตัวอะไรเนี่ยมันสามารถเลือกได้แบบเป็น wrap ตกแต่งสติกเกอร์ หรือว่าทำสีอะไรได้แบบทั้งหมดเลยนะครับผม ซึ่งคันก่อนหน้านี้เพื่อนจะเห็นว่าตัวตู้มันไม่ไม่เหมือนกัน
อ่ะ
คือมันไม่ได้ถูก fix ว่าตู้จะต้องออกแบบมาเป็นแบบนี้เท่านั้นนะ
ถูก และรุ่นไหนนะมาดูตัวนี้ เป็น สองจุดเจ็ด
เจ็ด
แก๊สโซลีนแปลว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ
เบนซินครับผม
ออโต้นะครับ ซี ซี หมายความว่าเป็นตัวเปล่านะครับ short wheelbase
อืม
ก็คือเป็นซื้อเป็นแบบตัวเปล่ามาไม่มีไม่มีตัวที่เป็นกระบะ
อ่า ด้านหลัง
ก็เป็นเป็นเหมือนหัวกระสืออะที่เขาเรียกกันหัวกระสือนะเออสี่แสนแปดเองสี่แสนแปดแปดแปด
เป็นเหมือน หัวกระสือที่เขาเรียกกัน ใช่ใช่ใช่ อ่า ราคามันก็จะย่อมเยาวกว่าตัวเมื่อกี้นะครับผม
อ่า ใช่นะครับ อ่ะมีอีกคันนึง ไปดูคันนู้น อ่ะ ตามไป นี่ก็แต่งเป็น Delivery นะ
คันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบขนของหน่อยอ่าตู้ทึบ
ใช่ซึ่ง ตอนนี้บริษัท Delivery กำลังได้รับความนิยมใช่ไหมบริษัทขนส่งนู่นนี่นั่น
อ่าใช่ ต่างๆสี
โตตาม
สีต่างๆ
โตตาม online commerce อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องครับผม
ก็เห็นไหม เขาก็จะมี คือมันเป็นตู้ขนของได้เลยอ่ะ
ก็มา ใช
แต่งได้ง่ายๆนะครับ
่
ลงลงทุนไม่เยอะนะครับต้องบอกว่า
หรือว่าจะเป็นตู้แบบอะไรนะ ตู้เก็บความเย็น ตู้แช่แข็ง อะไรเงี้ย คือมันก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ คือมันเราเคยไปดูครับ แบบเป็นตู้ขนยานะที่มันติดเป็นห้อง
อืม
freezer อะ
อา ๆ ครับพี่เอิร์ธ
ได้ก็คือแบบเวลาใช้ความเย็นสูงจัดๆเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันก็
อาใช่
เลือกเอานะครับ อันนี้เป็นอะไร เขาเอาตัวดีเซล
ครับพี่เอิร์ธ
manual
อืม
แต่ว่ามีให้เลือกทั้งออโต้แล้วก็ manual
ถูกต้อง
นะครับ อันนี้เป็น long wheelbase เช่นเดียวกันนะครับราคา
Long wheelbase ทรงยาว
เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสองพันบาทไม่รวมชุดตัวที่เป็นตู้แต่ง
สองพันบาท อ่ะถูกต้อง
อ่า นะครับ
ใช่
เราเรียกว่าเป็น เป็นภาษาทั่วไปก็เรียกกระบะคอก ได้ไหม
ใช่
แต่ว่าคอกเขาอะ โทษทีนะฮะ
Outlander
โคตรแข็งแรง
คือคือมันจะมีความแบบแต่งออฟโรดหน่อยๆอยู่เหมือนกันนะพี่เอิร์ธกลิ่นอายของเขานะเห็นไหมกันชนหลังแบบเหล็กมีขอเกี่ยวต่างๆมาให้นะครับอันนี้
นี่โคตรแข็งแรง ใช่ โอ้ ใช่แล้วก็เขาใส่แม็กเลนโซ่
อ่าขยับมาดูขยับมาดู
อ่า เนี่ย ใช้แม็กเลนโซ่แบบนี้เลย
เห็นไหมล้อยางสไตล์แบบวิ่งทางฝุ่นนะดูลุยๆหน่อย
ถูก อ่า
นะครับผม
เนี่ย บอกแล้วว่ารถเยอะมาก นี่ยังไม่หมดนะ จริงๆแล้วถ้าให้เดินอีกนี่อีกเพียบเลยนะ
ใช่เยอะเยอะแบบเยอะมากๆครับพี่เอิร์ธ
อีกเพียบเลยนะ แต่ว่าใครสนใจครับลองมาดูดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆ
อืม
บูธ Toyota นอกจากรถเยอะแล้วนะครับข้อเสนอเขายังมีอีกเพียบเลย
อืม ใช่แล้วก็ในไหนจะเรื่องของบริการหลังการขายตั่
ใช
วแอปพลิเคชันต่างๆที่มีให้กับลูกค้า
ใช่ครับ
มากมายนะครับ
แล้วก็ชื่อของแบรนด์ของ Toyota เองอ่ะเป็นที่มั่นใจสำหรับคนไทยอยู่แล้ว
อืม ถูกต้อง
เพราะว่าอยู่กันมานานแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย
ใช่แล้วก็โชว์รูมอะไรต่างๆศูนย์บริการเรียกได้ว่าโอ้โฮครอบคลุมทั่วประเทศไทยหลากหลายที่
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถ้าใครสนใจครับก็ลองแวะมาได้ครับที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ
ต้องก็ตั้งแต่วันนี้นะถึงวันที่หกเมษายนนี้
อ่า โหยาวๆเลยนะ รอบนี้ยาวๆเลยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
อ่า อันนี้ยังไม่หมดนะสำหรับบูธ Toyota เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยครับว่า After Sale Service
อา
ของ Toyota มีอะไรบ้างนะครับ
น่าสนใจเรียกว่ามากมาย
ใช่ เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ